ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ผู้ที่สนใจในธรรมทุกๆท่าน วันนี้รายการธรรมนำทาง ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาพูดคุยอธิบายขยายความ ให้กับท่านทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ได้เกิดความรู้ความเข้าใจกัน สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบุญพิเศษ คำว่าบุญพิเศษนั่นก็คือไม่ใช่บุญที่เราสามารถทำได้ตามปกติทุกๆวัน การทำบุญนั้นเนี่ยโดยทั่วๆไป เราสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลาไม่มีข้อจำกัด แต่ก็มีบุญบางอย่างที่เรียกว่าเป็นบุญพิเศษ ที่ทำได้เฉพาะเวลา ก่อนก็ไม่ได้หลังก็ไม่ได้ ซึ่งชาวพุทธเราหรือชาวไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยและก็รู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ บุญกฐินนั่นเองหรือการทอดกฐิน ซึ่งการทอดกฐินนั้นเนี่ยจัดว่าเป็นบุญพิเศษจัดว่าเป็นสังฆทานที่มีอานิสงส์มาก ชาวพุทธเรานิยมทำกัน ที่ว่ามีอานิสงส์มากก็เพราะว่าเป็นสังฆทานประการหนึ่งแล้วก็เป็นบุญที่จำกัดกาลอีกประการหนึ่ง เนื่องจากกฐินนั้นเนี่ยไม่ได้ถวายโดยเฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ถวายให้แก่สงฆ์ และสงฆ์ก็ไปตกลงกันว่าจะให้ใครเป็นผู้ครองกฐินหรือรับพระไตรนั้น ดังนั้นจึงจัดว่าเป็นบุญที่ทำได้ยาก และคนที่จะทอดกฐินก็ต้องมีกำลังศรัทธา จึงจะสามารถทอดได้โดยเฉพาะกำลังศรัทธานั้นจะต้องมีเป็นตัวนำ แล้วบุญกฐินนั้นที่ว่าเป็นบุญพิเศษก็เพราะว่า เรานึกอยากจะทอดเวลาไหนก็ไปทอดไม่ได้ นะแล้วก็พระที่จะ รับกฐินหรือวัดที่จะรับกฐินเนี่ยก็ต้องมีจำพรรษาอย่างน้อยก็5รูปขึ้นไป ดังนั้นจึงถือว่าเป็นบุญที่ทำค่อนข้างยาก คนทำต้องมีศรัทธาแล้วก็วัดที่จะรับการทอดกฐินนั้นก็ต้องมีความพร้อม ที่ว่าเป็นบุญพิเศษอีกประการหนึ่งก็คือเป็นบุญที่จำกัดกาลเวลา มีกำหนดที่เราจะสามารถถวายกฐินหรือทำบุญกฐินได้นะเพียง1เดือนเท่านั้นใน1ปี หรือเขตกฐินเริ่มตั้งแต่วันที่เรามีการตักบาตรเทโวโรหณะกัน ก็คือออกพรรษา1วันก็ตักบาตรเทโวในวันรุ่งขึ้นนับจากออกพรรษา นั่นแหละท่านทั้งหลายจำง่ายๆนะ ถ้าจะให้บอกเป็นข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยหลายท่านก็คงจะจำยากอยู่ เพราะฉะนั้นก็จำเป็น วันตักบาตรเทโวโรหณะหรือ1วันนับจากออกพรรษาไปนั่นคือเขตกฐิน นับไป1เดือนหรือจำง่ายๆอีกแหละท่านทั้งหลายก็คือไปสิ้นสุดที่วันลอยกระทง ถ้าจะให้จำข้างขึ้นข้างแรมก็คงยากอยู่ จำง่ายๆว่าเขตกฐินเริ่มตั้งแต่วันตักบาตรเทโวโรหณะ แล้วไปสิ้นสุดที่วันลอยกระทง อันนี้จะจำง่ายเป็นระยะเวลา1เดือนใครจะทอดกฐินก็ต้องทอดในระยะเวลานี้ ทอดก่อนนี้ก็ไม่ได้ทอดหลังนี้ก็ไม่ได้ แต่ว่าในวินัยบัญญัตินะไว้ว่า ผ้าเนี่ย ถ้าเผื่อมีเหตุจำเป็นเช่นป่วยหนักคงจะอยู่ไม่ถึงวันทอดกฐิน หรืออาจจะต้องเดินทางไป ยังต่างประเทศต่างถิ่นกลับมาไม่ทันก็สามารถนำผ้าไปถวายไว้ก่อนได้เป็นเวลา10วัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมทำกันแม้จะมีพุทธานุญาตไว้ก็ตามทีนะ ขณะที่ บันทึกเทปอยู่นี้ก็ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มโปรยปลายลงมานะก็เรียกว่าอยู่ท่ามกลางสายฝนทีเดียวไม่จะยังตกไม่หนัก แต่ว่าก็เริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆนะก็คงจะต้อง เข้าไปในร่ม ไม่นั้นอาจจะเป็นไข้ได้ เพราะนั้นบุญพิเศษอย่างนี้เนี่ย1ปีมีครั้งเดียวนะเราสามารถทำได้1ครั้งในวัดหนึ่ง วัดเดียวเนี่ยเราจะถวาย2ครั้ง3ครั้ง10ครั้งไม่ได้ไม่เหมือนบุญอย่างอื่นท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นพระป่าหรือเป็นการถวายสังฆทานเนี่ย เรามีศรัทธาอยากจะถวายกี่ครั้งก็ได้ในเดือนหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นกฐินเนี่ยท่านทั้งหลาย ถวายได้เพียงครั้งเดียวในวัดหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจะทำหลายๆครั้ง ในปีหนึ่ง ก็ใช้วิธีทำที่วัดอื่นนะสมมติวัดนี้เราทำแล้ว วัดอื่นทอดอีกวันหนึ่งไม่ตรงกันเนี่ยเราก็สามารถไปร่วมทอดไปร่วมทำได้แต่ถ้าวัดนี้ เมื่อวันก่อนนี้มีคนมาทอดแล้ววันนี้เราเกิดมีศรัทธาอยากจะนำไปทอดอีกอย่างนี้ทำไม่ได้ท่านทั้งหลาย ก็จะเป็นกฐินเฉพาะคนแรกที่ไปทอดส่วนคนหลังที่ไปทอดนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นกฐินก็จะกลายเป็นเพียงแค่ผ้าป่าไป แต่จะอย่างไรก็ตามท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะเพราะว่าครั้งกฐินและผ้าป่าต่างก็เป็นสังฆทานนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก ดังนั้นถ้ามีโอกาสก็อยากให้ท่านทั้งหลายทำไว้นะไม่ว่าจะเป็นกฐินหรือผ้าป่าก็ตาม สั่งสมบ่อยๆทำบ่อยๆ มันก็มากไปเองแล้วบุญนี้ก็จะส่งผลให้เราทั้งหลาย ถึงแม้ในปีนี้เนี่ย ประชาชนส่วนมากของประเทศไทยนั้นจะได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็ตามที แต่จะอย่างไรก็ตามขอให้เรายังมั่นคงในเรื่องของการทำความดี การทอดกฐินผ้าป่า ถึงเราอาจจะทำได้ไม่เท่าเดิมไม่เหมือนเดิม ก็ขอให้เราทำมีน้อยเราก็ทำน้อยนะทำตามกำลัง แต่อย่าละเลยเสียเลยนะเพราะว่าการสั่งสมความดีหรือการสั่งสมบุญเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักก็ว่าได้ที่เราจะต้องพยายามสั่งสมบุญอยู่เสมอๆเหตุที่เราต้องสั่งสมบุญก็เพราะว่าการสั่งสมบุญนั้นจะเป็นเหตุนำความสุขมาให้กับชีวิตของเราทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็คงเห็นเป็นอย่างดี บางคนเกิดมาชาตินี้ก็มีกินมีใช้ ไม่ลำบากไม่ยากจนไม่ขัดสน แต่ว่าหลายชีวิตนั้นก็ลำบากยากจนแล้วก็ขัดสน เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีจะใส่อาหารก็ไม่ค่อยมีจะกิน ที่ก็ไม่ค่อยมีจะอยู่ ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเรามองในแง่ของการกระทำในอดีตก็คือ ไม่ค่อยได้สั่งสมในเรื่องของการให้ทานเข้าไว้ จึงส่งผลให้ชาตินี้เนี่ยค่อนข้างจะขัดสน เมื่อเราท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้แล้วก็พยายามหาโอกาสสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน โดยเฉพาะในช่วงออกพรรษาไปแล้วเนี่ย ทานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากก็คือการทอดกฐิน จัดเป็นมหาสังฆทานทีเดียวท่านทั้งหลาย เพราะเป็นทานที่ถวายแก่หมู่สงฆ์ไม่เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง การถวายนั้นมีสองแบบใหญ่ๆนะการถวายหรือการให้ทานเนี่ยให้โดยเจาะจงเรียกว่าปาติปุคลิกทาน ให้อย่างนี้ก็มีอานิสงส์มาก แต่เมื่อเทียบกับการถวายประเภทที่สองคือถวายเป็นสังฆทานหรือให้เป็นสังฆทานเนี่ยอันนี้จะมีอานิสงส์มากกว่า โดยเฉพาะการทอดกฐินประจำปีถึงฤดูกาลเนี่ย เราจะทำวัดละ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทก็ได้ทั้งนั้นแหละท่านทั้งหลาย ขอเพียงให้ญาติโยมทำนะทำได้หลายที่ก็ดีกระจายไปวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง เพราะหลายวัดเนี่ยเมื่อได้เงินกฐินไปแล้วนะก็ไปทำให้เกิดประโยชน์ เช่นไปสร้างโบสถ์บ้าง ไปสร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ หรือทำสาธารณประโยชน์ต่างๆตามวัตถุประสงค์ที่แต่ละวัดกำลังทำอยู่ ซึ่งอย่างวัดชัยมงคลเอง ก็กำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 90% ท่านทั้งหลายนะก็สามารถใช้งานได้ มีการปฏิบัติธรรมมีการทำกิจกรรม ญาติโยมก็มาทำบุญกันทุกวันพระ แต่ว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะยังไม่ได้ทาสี ยังไม่ได้ทำบันได ด้านล่าง แต่ก็ได้ไปแล้ว 90% เพราะนั้นก็กฐินปีนี้ ก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อย อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยใกล้วัดไหนก็ทำวัดนั้นสะดวกวัดไหนก็ทำวัดนั้นเป็นการสนับสนุนส่งเสริม พระพุทธศาสนาและในส่วนตัวของญาติโยมผู้ทำเองเนี่ย เราก็ได้ชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญให้กับชีวิตของเรา โดยเฉพาะบุญกฐินสำหรับปีนี้ ที่วัดชัยมงคล ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ได้กำหนดให้มีการทอดกฐินในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเขตกฐินก็ว่าได้นะ ปีนี้เป็นกฐินสามัคคี เนื่องจาก ไม่มีเจ้าภาพทอด ก็คงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ทำให้หลายคนนั้นก็ไม่สะดวกที่จะเป็นเจ้าภาพหลัก แต่ก็หลายคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นประธานอุปถัมภ์บ้าง ทอดหรือทำเป็นกองบ้างหรือทำตามอัธยาศัย อย่างที่บอกท่านทั้งหลายการทำบุญด้วยปัจจัยเนี่ย เราต้องคำนึงถึงความพร้อมของเราเป็นหลักนะ เราพร้อมแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น ถึงบางครั้งเราจะมีศรัทธามากเนี่ยแต่ก็อย่าทำให้เกินกำลัง เพราะจะทำให้เราเดือดร้อนได้ เราถือว่าเป็นบุญที่เราทำเป็นประจำทุกปีก็แล้วกันนะเราจะทำมากทำน้อยไม่เป็นไรหรอกท่านทั้งหลาย ในแต่ละปีก็ให้เราได้สั่งสมบุญด้วยการทำบุญใหญ่ก็คือการทอดกฐิน ปีนี้ก็ท่านใดสะดวกก็สามารถมาร่วมทอดได้นะ หรือถ้าไม่สะดวกจะโอนผ่านบัญชีกสิกรไทยก็ได้ จำง่ายๆนะถ้าโอนผ่านบัญชีกสิกรไทยก็645 100แล้วก็ 6,000 นะจำอย่างนี้ง่ายดีนะ645 100แล้วก็ 6,000 เป็นบัญชีกสิกรไทย ในฤดูฝนนี้ อากาศก็ค่อนข้างสดชื่นต้นไม้สดชื่นนะสิงสาราสัตว์โดยเฉพาะนกเนี่ยค่อนข้างจะเบิกบานแล้วก็มีความสุขทีเดียว เช้าๆก็จะบินมาแต่ตอนนี้มันก็เริ่มสายแล้วนะ8 โมงกว่าเกือบจะ9 โมง แต่ว่าวันนี้แดดก็ยังไม่ออกนะ หมอกก็ยังไม่หมด ก็ตอนนี้หมอกก็เริ่มจางไปบ้าง เช้าๆนี้ก็จะมีหมอกเกือบทุกวันนะถ้าวันไหนมีฝนตกหรือฝนโปรยปลายลงมาเนี่ย ก็จะมีหมอกขาวโพลนทีเดียวนะดูแล้วก็สวยงามสดชื่นสบายตา สถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อใช้พัฒนาจิต ฝึกสติของผู้คน คนเราเนี่ยถ้าได้มีการฝึกหัดพัฒนาจิตแล้ว ก็จะได้เดินถูกทางเดินตรงทาง โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา มีพุทธพจน์ที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ วันนี้ท่านทั้งหลายอาจจะรู้สึก แปลกๆกับเสียงก็คือ มีอาการหวัดลงคอเล็กน้อยนะทำให้เสียงแหบเครือไป เสียงไม่ค่อยใสเหมือนเดิม เช้าๆอย่างนี้อากาศค่อนข้างสดชื่นท่านทั้งหลาย เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมจะนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยก็ ทำได้สะดวกนะเสียงก็ไม่ค่อยดังไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ โดยเฉพาะที่ชั้น3นี้เนี่ย ห้องที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ตรงข้ามฝั่งโน้นเนี่ยก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมย่อย สามารถรองรับได้ประมาณ 30-40 คนนะอันนี้อยู่ที่ชั้น3ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย มองไปก็เห็นต้นไม้รอบไปหมดทุกทิศทางเพราะติดกระจกนะ ก็จะมองเห็นต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าสดชื่นทีเดียว ทางด้านนั้นก็มีโต๊ะหมู่บูชามีพระพุทธรูปนะสำหรับกราบ และนอกจากนั้นชั้นที่2ก็ยังมีห้องปฏิบัติธรรมใหญ่ สามารถจุได้หลายร้อยคน ชั้นล่างก็ปฏิบัติธรรมได้เป็นที่พักได้ ถ้าใครชอบอากาศโปร่งๆสดชื่นสบายตา ขึ้นมาแล้วก็มองเห็นวิวก็มาที่ชั้น3นะห้องปฏิบัติธรรมเล็กจุได้ประมาณ 30-40 ท่าน อันนี้ก็เป็นศูนย์วิปัสสนาวัดชัยมงคล ของจังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่ง ที่จะเป็นที่รองรับ ให้กับ ญาติโยมสาธุชนที่สนใจอยากจะเข้ามาฝึกจิตพัฒนาจิตของตนเองในด้านของการปฏิบัติเนี่ย ก็ขอเชิญได้มาได้โยมนะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ประการใด มาเป็นหมู่คณะหรือจะมาเป็นกลุ่มเล็กๆ3 คน 5 คน 10 คน 20 คนก็ได้ ถ้ามามากก็แจ้งล่วงหน้าถ้ามาน้อยก็ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าก็ได้ ก็สามารถมาปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน ก็ขอย้ำญาติโยมอีกท่านหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำหนดการทอดกฐินของวัดชัยมงคล ก็คือวันที่ 31 ตุลาคม เป็นวันกำหนดทอดกฐินของวัดชัยมงคล แล้วก็เป็นเขตกฐินวันสุดท้ายนะท่านใดที่จะมาร่วมทอดกฐินก็สามารถมาได้ ในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมตรงกับวันลอยกระทงพอดีในปีนี้ เพื่อรวบรวมสมทบทุนในการสร้างศาลาให้แล้วเสร็จต่อไป ให้เสร็จสมบูรณ์ 100% เพื่อที่จะได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติ ฝึกจิตพัฒนาจิตของผู้คนได้เป็นอย่างดี ซึ่งขณะนี้ก็มีคณะเข้ามาปฏิบัติแล้วหลายคณะนะทั้งนักเรียน ญาติโยมสาธุชนทั่วไปที่มากันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ10 คน 20 คนก็มาปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ค่อนข้างเรียกว่าสะดวกทีเดียวนะอากาศก็ค่อนข้างดีโดยเฉพาะกลางคืนและเช้าๆนะ อากาศไม่ร้อนกำลังเย็นสบายไม่ถึงกับหนาว ตรงนี้เนี่ยบางปีท่านทั้งหลายโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศจะอยู่ที่ประมาณ12 องศา นะก็ถือว่าหนาวทีเดียวในบางปีแต่ก็ไม่ทุกปีนะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยอากาศก็จะสบายนะเย็นสบายอยู่ที่ประมาณ18 องศาถึง20 ต้นๆนะก็ถือว่ายังเย็นสบายอยู่เหมาะแก่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติก็ขอเชิญได้ที่ศูนย์วิปัสสนาวัดชัยมงคล ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะ หาง่ายอยู่ติดสถานีอนามัยบ้านใหม่ชัยเจริญ ไม่ไกล เดินทางไปมาก็สะดวก ฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็ขอเชิญได้ แล้วก็วันเสาร์ที่31 ตุลาคมนี้นะก็ขอเชิญมาร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดชัยมงคล เพื่อจะได้รวบรวมทุนนั้นทำศาลาปฏิบัติธรรมให้แล้วเสร็จต่อไป ก็ขอความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตการงานและการประพฤติปฏิบัติธรรม จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านที่สนใจธรรมและปฏิบัติธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ